ร้าน HUDCHEW Airsoft Gun ผมเติมสต็อกปืนอัดลมให้แล้วนะครับ ก็โอเครีบมาจัดรีบมาจองกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวของมันจะหมดซะก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมถือว่าปืนอัดลม จากเซเบอร์กันนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง งานลิขสิทธิ์ตัวนี้ผมถือว่าเป็นปืนอัดลมที่น่าจะดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เวลานี้แล้วนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยนะครับ สไลด์มันเป็นเหล็กทั้งก้อนนะเพื่อนๆก็คือ มันสร้างความแตกต่างแบบแตกตื่นให้วงการเรามากเลยนะครับ เราไม่เคยเจอปืนอัดลมที่มันเป็นสไลด์เหล็กทั้งก้อนแล้วไม่มีรอยประกอบแบบนี้เพื่อนๆ แล้วมันเป็นวัสดุมันเป็นชิ้นเดียวแบบนี้คือเพื่อนๆลองไปดูรีวิวเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ของล็อตที่สี่นะครับก็ลงร้านแล้วเรียบร้อยเดี๋ยว ตอนนี้คือผมยังไม่ทันขนเข้าหน้าร้านแอดมินบอกว่ามียอดปิดมาอีกสิบห้ากระบอกนะครับใน TikTok นะครับในช็อป TikTok ของเราก็ เพื่อนๆรีบเถอะครับเดี๋ยวมันหมดนะครับผมอ้าโอเควันนี้ผมก็มีเท่านี้แหละนะครับก็คืออัปเดตให้นะครับใครที่ทักมาถามแล้วสินค้าขาดตอนไปตอนนี้ของเข้าแล้วนะครับเพื่อนๆตัว Glock สิบเจ็ดก็ยังมีมานะครับตัวของ อ่าอันนี้ราคาถูกที่สุดของร้านนะครับปืนอัดลม Glock สิบแปดแบบแขวนสไลด์ได้ตัวนี้ก็ถูกที่สุดในร้านแล้วราคาผมไม่บอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่า หนึ่งเลยที่ผมไม่บอกราคาเพราะราคามันเหวี่ยงเพื่อนๆมันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบล็อกราคาไว้ตายตัวอย่างเงี้ยสมมติอ่าปีนี้ราคาเท่านี้ปีหน้าเงินบาทแข็งอีกราคามันก็ขยับไปอีกแล้วลูกค้าก็มาบอกว่าเฮ้ยพี่ผมดูคลิปมามันราคาเท่านี้ทำไมในร้านพี่บอกอีกราคานึงแบบนี้มันโกงลูกค้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมเจอบ่อยแบบ จนผมปวดหัวผมไม่พูดราคานะครับเพราะว่ามันไม่มีราคาล็อกตายตัวนะครับมันไม่ใช่ผลิตที่ประเทศไทยนะมันต้องนำเข้าแล้วมันทุกอย่างราคามันขึ้นอยู่กับเงินบาทของเราที่เอาไปแลกเป็นเงินเขาแล้วไปซื้อนะครับอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะเพื่อนๆเอาโอเคขอบคุณมากครับถ้าสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับผม